พอดีว่าผมเป็นคนที่คิดเยอะฟุ้งซ่านครับแล้วก็จิตมีราคะแล้วก็ติดในกามอะครับเวลาที่จิตมันคิดเรื่องกามอะไรอย่างเงี้ยครับหรือตกไปในกามอารมณ์คือดูไม่ได้อะครับมัน เข้าไปหลงเข้าไปคุกเข้าไปยึดเลยอะครับโดยปกติแล้วจะปฏิบัติในรูปแบบก็คือบริกรรมพุทโธเป็นหลักพอความคิดเยอะๆเนี่ยก็จะพุทโธไวๆ พอความคิดน้อยลงก็จะพุทโธคู่กับการดูลมหายใจครับ แต่ว่าพอความคิดหายไปก็จะเหลือแต่ลมหายใจแล้วก็ถ้ามีความคิดขึ้นมาก็จะกลับมาพุทโธใหม่ครับส่วนการปฏิบัติในชีวิตประจำวันเนี่ย ก็คือส่วนใหญ่ผมเทรดหุ้นนะครับมันจะอยู่กับกราฟใจมันจะแกว่งตามกราฟตลอดเลยครับอยู่กับโลภกับหลงตลอด มันจะดูค่อนข้างยากเหมือนไม่มีกำลังไปสู้มันนะครับแล้วก็ พอ อย่างเช่น
ช่วงนี้ไม่แย่อ่ะเสียงทุนนะ
ครับ
เจน
เครียดก็เลยมาปฏิบัติธรรมครับ
ช่วงนี้ ช่วงนี้น่าจะเครียดน่าดู
ครับพออย่างลุกออกจากโต๊ะอย่างเงี้ยครับเราก็เห็นร่างกาย รู้สึก แล้วพอเริ่มรู้สึกตัวก็กลับมาหายใจแล้วก็พุทโธอย่างเงี้ยครับอยากทราบว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมทำถูกไหมครับแล้วก็ เหมือนกับว่าผมจะใช้วิหารธรรมหลายตัวอย่างเงี้ยมันทำให้มั่วหรือว่าช้าลงไหมครับ
ใช่มันจะฟุ้งซ่าน เราจับหลายอย่างมันจะฟุ้งซ่าน นะ ค่อยๆเวลาเราดูอย่าไปจ้อง เราติดไปจ้องแล้วก็
ครับ
บางทีใช้กรรมฐานหลายอย่างเกินไป แล้ว มันยิ่งทำมันจะฟุ้งซ่านเนาะ นะ มีกิเลสบ้างไม่เป็นไรหรอก ยังไม่ใช่นักบวชเนี่ยใช่ไหม
ครับ
ยังไม่ใช่นักบวชเราไม่ผิดศีลห้าก็พอแล้ว
ครับ
มีกิเลสบ้างเป็นเรื่องปกติ นะ เราอายุยังไม่เยอะมันเป็นเรื่องปกติ
ผมรู้สึกว่ามันทรมานนะครับมันเหมือนเราสู้มันไม่ได้หรือว่ามันเข้าไป
คือ
ยึดเข้าไปหลง
มันมีสองวิธีนะหนึ่งคือรู้ไป นะหนึ่งคือรู้ไปสองคือไปคิดเรื่องอื่นไปทำอย่างอื่น
ครับ ครับ
นะมันมีแนวรับมันมีสองอันนะอันหนึ่งก็คือรู้ทันได้ก็รู้ไปเลย แต่รู้แล้วบางทีมันไม่หายเวลามันแรง
ครับ
ทำอย่างอื่น เดินหรือว่าไป ทำอย่างอื่นแล้วโยนทิ้งไปเลย
ครับ
ไม่ต้องไปสู้ไม่ต้องไปสู้นี่คือโยนทิ้งนะไปทำอย่างอื่นเลย
ครับ
นะ ที่มันคิดเรื่องพวกนี้เพราะมันมีกามวิตก เป็นเรื่องปกติเป็นภูมิธรรมของถ้ายังไม่ได้ เป็นระดับพระอนาคามีทั้งนั้นนะ
ครับ
มีกามวิตก ถ้า รู้ทันได้ก็รู้ทัน รู้ทันไม่ได้ไปทำอย่างอื่น นะไปเดินไปทำอะไรอย่างอื่นโยนทิ้งไปไปทำอย่างอื่นอ่ะหาอย่างอื่นทำ
ครับ ครับ
นะ
เออแล้ว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆดูไปอย่าไปตำหนิตัวเอง นะไม่ต้องตำหนิตัวเองตรงนี้หรอกถ้าไปเราไม่ได้ผิดศีลอะไรนี่
ครับผม
นะถ้าเป็นฆราวาสนะสำหรับฆราวาสไม่ได้ผิดศีลอะไร
ครับ
นะ
แบบนี้ผมควรลด วิหารธรรมเหลือ อย่างเดียวควรเหลืออะไรครับ
ควรที่จะ อย่าใช้ กรรมฐานหลายอย่างมาแก้ พอเราเห็นอันนึงไม่ดีปุ๊บเราไปเอาอันนึงมาแก้ เนี่ยจริงๆอ่ะกรรมฐานอันเดียวแล้วดีก็รู้ไม่ดีก็รู้ นะ ถ้า
คือเคยลองใช้พุทโธอย่างเดียวอะครับพอมันพุทโธเวลาเจอความคิดเยอะแล้วพุทโธเร็วๆมันกลายเป็นว่าจิตมันเครียดนะครับ
ใช่แล้วจะไปแก้เราจะเอาพุทโธไปแก้จิตฟุ้งซ่านเนี่ย
ครับ
มันก็เครียดเรา นะเวลาจิตฟุ้งซ่านน่ะ อย่าไปพยายามขวางมัน เวลาน้ำมันเชี่ยวกร่ากอย่าไปขวางมัน ฟุ้งก็ฟุ้งไป
ครับ
นะพุทโธไม่ได้ไป ทำให้มันหายฟุ้งอ่ะบริกรรมเฉยๆพุทโธพุทโธไป นะไม่ต้องอย่าพุทโธเพื่อกดให้มัน กดจิตนะกดมันจะทรมานไปสู้มันอ่ะ ยิ่งสู้มันมันก็สู้กลับ
ครับ
นะ จิต มันเวลามันฟุ้งซ่านจัดๆอ่ะ นะบริกรรมเฉยๆไปปล่อยให้กระแสฟุ้งซ่าน อย่าไปขวางมันอ่ะ ถ้าไปขวางมันนะยิ่งฟุ้งซ่านเข้าไปใหญ่ ฟุ้งเยอะๆไม่ทำอะไรไม่ถูกอ่ะไม่ต้องไปห้ามมัน ไม่ต้องไปห้ามอยากฟุ้งก็ฟุ้งไป คิดอะไรก็คิดไป บริกรรมไว้อย่างเดียวพุทโธพุทโธไป อย่าไปแก้นะ ที่มัน ทรมานนะก็อย่าไปแก้
ครับ
ยิ่งพุทโธถี่ๆเพื่อจะแก้ พุทโธถี่ๆนะเพื่อจะแก้อันนี้ มันก็เป็นอุบายหนึ่งบางทีครูบาอาจารย์ท่านให้พุทโธถี่ๆถี่ๆเนี่ย ให้แต่ว่ามันต้องมีใจที่สบายนะ
ครับ
เป็นอุบายแก้ฟุ้งซ่าน นะพุทโธถี่ๆเลยพุทโธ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 เนี่ย อันนี้เป็นอุบายแก้นิดนึง แต่เราอย่าไปเอาตรงนี้มาแล้วเราพยายามเราไปแก้ ไอ้ตัวนั้นนะมันเป็น ทำเพื่อแบบบางทีลดกระแสฟุ้งซ่านลงบ้าง แต่เราไปใช้ผิดนิดนึงเราไปใช้แล้วเราไปก
ครับ
ดลงไปไม่ให้มันคิด นะอันนี้มันกลายเป็น ไปพยายามห้าม ยิ่งพยายามห้ามคือบังคับอะ บังคับไม่ให้มันคิด
ครับ
พอบังคับให้มันคิดเนี่ย มันสู้กลับแน่ นะ แต่เทรดหุ้นเป็นอะไรที่ เป็นอาชีพที่ เหนื่อยหน่อยแต่ภาวนาเหนื่อยหน่อยเพราะใจมันแกว่ง
ครับ
มันแกว่งตลอดรู้สึกไหมใจมันกระตุ้นถูกกระตุ้นด้วยความอยาก
ใช่ครับ
มันถูกกระตุ้นด้วยความอยากแบบบางทีสักนิดว่าอย่างเงี้ย ไม่สักหน่อยวะลงดีไหมเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับและ
ใจมันถูกกระชากอะเวลาจะลงดีไหมวะอย่างเงี้ย มันจะถูกกระชากพวกนี้บ่อยๆนะ
แล้วจิตมันจะหมดแรงเหมือนมันจะซึม
ใช่อารมณ์มันเป็นอาชีพที่อารมณ์แรง
ไม่ค่อยมีกำลัง
นะเป็นอาชีพที่อารมณ์รุนแรงภาวนาได้ไหมก็ได้แต่มันก็ อารมณ์มันจะรุนแรงหน่อย
ครับ
ถ้าเราไม่ทันมันจะกระชากอะ อารมณ์เรากระชากไปกระชากมานะดูไม่ออกก็ดูกาย นะดูจิตไม่ออกก็ดูกายไป ขยับกายขยับเคลื่อนไหวรู้สึกตัว นะ
แบบคือโทษทีครับผมงงนิดนึงครับอย่างเงี้ยผมควรเปลี่ยนไป ดูกายไปเลยไหมครับหรือว่าก็หรือเป็นพุทโธ
ครับ
อย่างเดียวครับ
คือหลักอะคือตัวที่ทำผิดมาก่อนหน้านี้
ครับ
คือไปพยายามห้ามไม่ให้จิตคิดนึกปรุงแต่ง
ใช่ครับ
มันเลยทำให้มันจิตมันอึดอัด จิตมันเลยอยู่สภาพที่อึดอัด นะแต่เวลาเราทำมาปรับใหม่นะไม่ต้องไปขวางกระแสมันไม่ต้องไปขวางกระแสความคิดมัน
ครับ
นะรู้กายเป็นวิหารธรรมก็ได้ รู้กายเป็นวิหารธรรมกายมันเดินเคลื่อนไหวรู้สึกไปถ้ารู้จิตไม่ออกก็ดูกาย
ครับ
เพราะเวลาจิตมันกระแสมันรุนแรงอ่ะดูไม่ออกหรอกจะไปพยายามดูตอนนั้นน่ะ มันจะกลายเป็นพยายามจ้อง
ครับ
มันดูไม่ออกหรอก นะ บางทีต้องให้ลดกระแสที่หลวงพ่อท่านบอกนะบางทีอ่ะคั่นกระแสตัวเองบ้างไปทำอย่างอื่นให้สบาย
ครับ
นะไปทำให้สิ่งอื่นให้สบายแล้วไม่ต้องไปจ้องกับมันเยอะๆนะมันเราอยู่กับความรู้สึกพวกรุนแรงพวกนี้มาเรื่อยๆนะบางทีลดกระแสลงบ้างนะไหว้พระสวดมนต์ให้ใจสบายเดินจงกรมก็ได้
ครับ
เดินจงกรมรู้สึกไป นะไม่ต้องไปห้ามความคิด
ครับ
แต่สำคัญเลยอ่ะไม่ต้องไปห้ามความคิด ไม่ต้องไปห้ามความรู้สึกไม่งั้นนะมันจะไปกดเอา เวลาไปกดมันเพ่งอ่ะ
ครับ
ปล่อยให้มันสบายๆเดินรู้สึกตัวไป ดูจิตไม่ออกก็ดูกาย
ครับ
นะถ้าจิตมันรุนแรงก็รู้แค่ว่าฟุ้งซ่าน
ครับผม
ท่องเฉยๆว่ารู้เฉยๆไม่ต้องไปพยายามดูแล้วรู้แค่ว่าฟุ้งซ่านพอแล้ว นะรู้แค่ว่าหลงพอ เห็นรวมๆอ่ะหลงพอฟุ้งซ่าน
ครับ
นะอย่าไปพยายามจับว่าหรือไปพยายามแก้ไม่ให้มัน ไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่ง
ครับ
นะจิตมันก็มีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่งของมันนะ ไม่ต้องไปห้าม แล้วเดินจงกรมไปรู้สึกไปดูไม่ออกก็ดูกายไป
ครับ
รุนแรงก็แค่รู้ว่ารุนแรงอย่าไปห้ามนะไม่งั้นนะมันจะไม่งั้นอึดอัดตายเลย
ครับผม
นะ
ใช่ครับ
พออึดอัดแล้วเราจะรู้สึกว่ามันทำอะไรก็ จะภาวนาไงก็ไม่ได้สักที นะ
ครับ
อย่าไปห้ามมันนะ สบายสบายไม่ไปห้ามดูไม่ออกก็ดูกาย
ได้ครับ
ดูกายสักพักหนึ่งก็ดูจิตได้ นะก็ค่อยดูไปอ่ะเวลามันจิตมันปรุงแต่งมีความอยากครอบงำอ่ะ นะเวลาจิตมีความอยากครอบงำก็รู้ ไม่ใช่รู้เพื่อให้หาย แต่ปรับตรงนี้นะไม่ใช่รู้เพื่อให้มันให้กิเลสมันหายไป นะ
ครับ
มีสติรู้ไปเฉยๆหายก็หายไม่หายเรื่องของมัน
อะ ครับผม แปลว่าตอนที่เป็นในรูปแบบเนี่ยตอนนี้ผมควรกลับไปสลับไปดูกายไหมครับหรือว่า
ผมว่าสลับไปดูกายบ้าง ไม่งั้นเราจะจ้องจิตตลอดไปกลายเป็นจ้องไปเลย
ครับอย่างนี้
กลายเป็นจ้องจิต
แบบนี้ควรเปลี่ยนวิหารธรรม จากพุทโธเป็นดูกายไหมครับหรือว่า
จะพุทโธ ดูกายก็พุทโธไปด้วยได้
ได้ครับ
นะพุทโธมันใช้ประกอบกับอะไรก็ได้
ครับ
รู้กายก็พุทโธไปด้วยได้ อย่างเช่นว่าเดินจงกรมไปอ่ะรู้กายมันเดินไปพุทโธไปด้วยก็ได้
ครับ
นะแต่หลักสำคัญคืออย่าไปห้ามจิต อย่าไปพยายามบังคับอย่าไปกดนะ จิตมัน คิดเนื้อปรุงแต่งรุนแรงอ่ะ อย่าไปห้าม ปล่อยมันไป ดูไม่ออกก็ดูกายไป
ครับ
วางใจอย่างเงี้ยนะ ดูไม่ออกก็ดูกาย นะถ้าเมื่อไหร่ดูออกก็อย่าไปห้ามรู้แค่ว่าฟุ้งซ่าน
คือสงสัยนิดนึงครับคำว่าจิตถึงฐานนะไม่เข้าใจครับมันคืออะไรครับ
จิตถึงฐาน ฐานที่เราพูดมันไม่ใช่เป็นฐานแบบ ตั้งๆอยู่อย่างเงี้ย จิตถึงฐานคือจิตที่รู้สึกตัว นะจิตที่ประกอบด้วยความรู้สึกตัว รู้ทันสภาวะลงปัจจุบันถูกต้องอันนั้นถึงฐานไปขณะไป
ครับ
นะไม่ใช่ว่าฐานมันเป็นอะไรที่เราตั้งขึ้นมาไม่ใช่ ฐาน หมายความว่า รู้สึกตัวอยู่มีความประกอบด้วยความรู้สึกตัวอยู่
ครับ
นะ ประกอบด้วยความรู้สึกตัว มีสภาวะอะไรเกิดขึ้นขณะนั้นนะรู้สึก นั่นนะจิตถึงฐาน
อย่างตอนนี้ถึงไหมครับหรือว่ามันเพ่งอยู่ครับ
ตอนนี้ ไม่ถึง
ครับ
ตอนนี้มันลอย
ครับ
ลอยออกนอกนะสมาธิไม่พอ
ครับผม
แต่สมาธิไม่พอมันเกิดจากบางทีเราไป คือฟุ้งซ่านอยู่แล้วอ่ะแล้วเราไปพยายามขวางมัน เหมือน
ครับ
ยิ่งขวางยิ่งห้ามยิ่งฟุ้งซ่านไปใหญ่ นะ เราไปฝึกคือฝึกสมาธิเพิ่มก็จริงแต่ไม่ใช่ไปพยายามแทรกแซงจิต
ครับ
นะ จะฝึกสมาธิเพิ่มได้เลยแนะนำว่าให้ดูกายแล้วก็พุทโธไปด้วย
ได้ครับ
นะ เดี๋ยวรู้จิตไม่ออกก็รู้กาย นะรู้กายขยับเคลื่อนไหวที่ผมสอนเมื่อกี้ ขยับมือรู้สึกตัว นะตัวที่รู้สึกตัวว่ามีกายเป็นสิ่งที่ถูกรู้อ่ะ อันนี้รู้สึกตัวแล้ว
ครับ
นะไม่ต้องไปหาว่าคืออะไร รู้อยู่ปัจจุบันไปเรื่อยๆอยู่
ขอ ครับขอถามอีกนิดนึงครับคือเวลานั่งสมาธิแล้วบางทีมันเคลิ้มๆเหมือนจิตมันไป เห็นนั่นเห็นนี่อย่างเงี้ยครับ มันกลัวมัน สับสนนะครับมันควรทำยังไงครับ
มันฟุ้ง
ครับ
นะมันเป็นความคิดอันหนึ่ง เห็นอะไรมันก็เป็นความคิดเท่านั้นแหละ
ครับ
นะ เห็นก็รู้ว่าเห็นมันก็เหมือนคิดนั่นแหละ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันคิด มันแค่ มันก็คือฟุ้งซ่านเห็นอะไรก็ มันเชื่อจริงไม่ได้
ครับ
มัน ไม่ว่าจะเห็นอะไรก็ตามสิ่งที่เห็นจะถูกหรือไม่ถูกนะ ก็แค่สิ่งที่เห็นเหมือนตาเห็นรูปอะ
ครับ
เชื่อได้ไหมไม่ได้ จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ ไม่ จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือจิตออกนอก
ครับผม
นะจิตออกนอกแน่ๆฟุ้งซ่านแน่ๆถ้ายิ่งใส่ใจยิ่งดูเข้าไปอ่ะ ยิ่งฟุ้งซ่านยิ่งไปกันใหญ่
ครับ
ดูจิตไม่ออกก็ดูกายนะ
ครับ
ดูจิตไม่ออกแล้วก็
คือ
ดูจิตไม่ออกดูกายไม่ออกถ้าทำสมถะพุทโธไว้
คือสรุปว่าผมควรจะปรับมาเป็น นั่งทำสมาธิ ให้เยอะขึ้นแล้วอย่าไปกดมันอีก
คือเพิ่มสมาธิแต่เพิ่มสมาธิที่ผมบอกอะไม่ใช่ไอเดียอย่างที่เราคิดว่าพยายามจะไปทำให้มันสงบขึ้น นะเพิ่มสมาธิในที่ผมบอกคือว่าเพิ่มความรู้สึกตัว
ครับ
นะไปเพิ่มหัด ความรู้สึกตัวให้มาก ไม่ใช่สมาธิแบบที่เราคิดนะไม่ใช่ว่าต้องนิ่งนะ ไปหัดรู้สึกตัวให้มาก นะอยู่กับความรู้สึกตัวให้มาก
คืออย่างที่อาจารย์พาทำเมื่อกี้ที่สมมตินั่งลืมตาแล้วรู้สึกตัวแบบนี้ถือว่าเป็นการทำในรูปแบบไหมครับ
ใช่ นี่คือพาทำในรูปแบบแล้ว
ครับก็คือทำแบบเมื่อกี้ต่อไปได้เลย
ก็ได้นะ หัดทำบ่อยๆ
ครับ
หัดรู้สึกตัวบ่อยๆเดินจงกรมก็ได้ เดินจงกรมประกอบด้วยความรู้สึกตัวนั่งก็ประกอบด้วยความรู้สึกตัว นะ ดูจิตไม่ออกก็ดูกายดูกายไม่ออกทำสมถะ บริกรรมไป
ครับ ขอถามเรื่องการปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะครับคือ ช่วงปกติที่เทรดครับผมหนึ่งอาทิตย์นะครับผมจะมีแรงจิตจะมีกำลังแค่ประมาณวันจันทร์อังคารพอพุธพฤหัสเนี่ยมันเริ่มหลงหลุดก็คือมันหมดแรงแล้วครับคือควรจะทำยังไงให้มันมี กำลังเรื่อยๆ ที่จะมาปฏิบัติครับเพราะว่าเหมือนกับพอมานั่งเฝ้ากราฟมันเพ่ง มันฟุ้งไปหมดเลยครับ
เราจมไปกับอารมณ์มาก
ครับ
มันเป็นอาชีพที่มันจมลงไปกับอารมณ์เยอะ ต้องแบ่งเวลานะ
ครับ
อย่างเช่นเราดูไม่ใช่ดูทั้งวัน แบ่งเวลาบ้างมีช่วงที่พักบ้าง แบ่งเวลาไม่ใช่จะให้ลงไปคุกกับการเทรดหุ้นเกินไป แบ่งเวลาอย่างเช่นไม่ต้องดูตลอดอะ
ครับ
ช่วงที่ไม่ได้ดูอะ เรา ออกมาอยู่กับความรู้สึกตัวบ้าง
ได้ครับ
นะหยุดการดูแล้วก็แบ่งเวลาซอยเป็นช่วงๆไป ออกมาเดิน คลายอารมณ์ออกไม่งั้นจิตมันจะค้างอยู่กับอารมณ์ที่แบบพยายามเอาชนะ
ครับ
นะมันมีความใจมันมีใจอยากเอาชนะด้วย
ครับ
หนึ่งอ่ะข้างในอ่ะมันมีความอยากเอาชนะ หวังตัวที่ตัวเนี้ยมัน รุนแรงนะ เอามาเดิน ขั้นตัวเองบ้าง
ครับ
ขั้นตัวเองบ้างออกมาเดินสูดอากาศอย่างเงี้ยผ่อนลมหายใจให้โล่งๆหายใจโล่งๆปล่อยอารมณ์ออกไปบ้าง หายใจเข้าลึก <sighs> ผ่อนออกมาอย่างนี้
ครับ
เวลา อยู่ในช่วงที่พักนะ ลองทำแบบที่ผมบอกนี่ดูหายใจเข้าไปลึกเลย <sighs> เงี้ย ให้ใจมันคลายออกตัดอารมณ์ ออกบ้าง
ครับ
แล้วก็ อย่าให้จมตลอดทั้งวัน ตอนที่ทำงานมันต้องจมแหละแต่ตอนที่
ครับ
ไม่ได้ทำงานแล้วอะ แบ่งเวลาให้ตัวเองออกมารู้สึกตัว นะ
ได้ครับ
ซ้อมความรู้สึกตัวให้มาก ที่ให้เพิ่มสมาธิให้เพิ่มความรู้สึกตัวให้มาก คอยรู้สึกตัวบ่อยๆอะนะดูจิตไม่ออกก็ดูกายไป นะ ทำอย่างเงี้ยไม่อย่าไปกังวลเรื่องว่าอารมณ์รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะมันเป็นปกติ
ครับผม ดูกายเนี่ยคือดูร่างกายเคลื่อนไหวขยับคือไม่ต้องดูลมหายใจนะครับเพราะว่าดูลมหายใจเราก็เหมือนรู้สึกว่าเข้าไปจมไปเพ่งเหมือนกัน
ใช่ลมหายใจจะเอาไว้ตอนนั่งก็ได้
ครับ
นั่งเวลาเรานั่ง หายใจเข้านั่งสมาธิหายใจเข้ารู้สึกหายใจออกรู้สึก
ครับ
ที่เหลือก็เดินเอาเดินให้มากกว่าดีกว่า
ได้ครับ
นะเดินมากกว่าเดี๋ยวนั่งไม่ต้องนั่งเยอะ นะ จุดสำคัญคือที่ผมบอกนั่นแหละ เวลาอารมณ์แรง ดูจิตไม่ออกก็ดูกายไป ดูกายไม่ออกก็ทำสมถะ
ครับผม
นะถ้าดูไม่ออกก็รู้ว่าเฉยๆว่าฟุ้งซ่าน
ครับ
นะไปทำมาดูนะ